สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับตีสวัสดี
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพี่โอ้โหม่วนเชียว
โอ้โห กินข้าวอยู่มั้ง
เอาแล้วไงมันตั้งแต่เปิดรายการเลย
<laughs> เป็นไงล่ะอัน
อ้าว
คุณ
ตีว่าไงวันนี้มีอะไร
อ๋อพอดีอยากมานั่งคุยกับพี่อะได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
เรื่องอะไรคุณ
อืม
พี่เขามีเรื่องราวน่าสนใจอยู่เราอยากมาคุยกับเขา
อ๋องั้น อ๋องั้นเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนู้นดีกว่าได้คุยรายละเอียดได้สมบูรณ์หน่อย
ได้ไปกันเลยดีกว่าพี่ป่ะ
ครับผม
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับแบบเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ทางการอีกรั
สวัสดี
บ
อบหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวทีพี่
ครับผม หมีครับ สุวิทย์ปักษากนก
หมีธรรมดาหรือหมีแพนด้าครับพี่
นะ หมีแพนด้าแล้วกันน่ารักหน่อย
แน่ น
<laughs> ขอเป็นหมีแพนด้าแล้วกันเพราะ
พ่อแม่เขาเข้าใจตั้งชื่อนะสมตัวเลย
อุ้ยเป็นผมมีเรื่องกับพิธีกรเลยนะพี่ถ้าพูดขนาดเนี้ย
เดี๋ยวไว้หลังกล้อง
<laughs> อุ้ย
อ่ะเรามาเข้าเรื่องรถกันดีกว่า
เอ๊ยยังไม่รู้เลยพี่เขาทำอะไรรีบไปแล้ว
เอาเหรออ๋อ
อ่ะ บอกด้วยพี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่พี่
ครับ ตอนนี้ก็มีงานประจำอยู่ที่ AIS ครับ
อืม
แล้วก็มีทำรถให้เพื่อนๆมั่ง
อืม
เป็นงานอดิเรก
อืม อืม
แล้วก็ทำรถตัวเองเนี่ยชอบเพราะว่าชอบ
อืมพอดีผมได้ยินว่าพี่มีเรื่องราวน่าสนใจเลยมาคุยกับพี่
ครับ
เออคือคนอื่นอ่ะเวลาซื้อรถอ่ะซื้อเป็นคันอ่ะแต่ทำไมพี่ไม่ซื้อเป็นคันอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อืมประเด็นหลักเลยนะ
อ่าครับ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ครับผม
ก็ต้องค่อยๆสะสมทีละน้อย
อืมแล้วจุดเริ่มต้นของไอ้คันเนี้ยที่ซื้อเป็นชิ้นมาเนี่ยมันเริ่มต้นได้ไงเล่าให้ฟังหน่อย
อืม เริ่มต้นจากชิ้นไหนก่อนดีกว่า
เออเริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลยมัน
<laughs> เริ่มต้น
เริ่มต้นจาก
มาได้ไง
ของมันเลย
เริ่มต้นจาก ซาก
ซากเลยเหรอ
พร้อมซากเลยครับ
อืม
ซากปรักหักพังเลยเหรอ
ใช่
อ
ไปืเห็นในอินเทอร์เน็ตมาราคาถูกดี
ม
พร้อม
อืม
ถูก
ทะเบียน35,000 บาท35,000 บาท
โอ้
เดี๋ยวถูกนี่คืออะไรถูกหลอกหรือเปล่า
ไม่ถูกหลอกครับ
เราตั้งใจให้เขาหลอกเลยใช่ไหมเรา
อ๋อ
นะ
ไปซื้อสภาพ
อาจารย์เขาหลอกเลย
ตั้งใจเลยตั้งใจศึกษาเลยว่ารุ่นนี้ใช้ได้
นั้นเลยอืม
อ่ะโอเคแล้วยังไงต่อพี่เจอแล้วแล้วเป็นไง
อืม
ก็โทรติดต่อเขาว่าจะไปดูจะไปซื้อ
อืม
แต่เสร็จแล้วไปไม่ทัน
รถอยู่ที่ไหนตอนนั้น
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
สุรินทร์
พี่จะไปถึงสุรินทร์เลย
พี่จะไปซื้อรถหรือไป
ใช่เมืองช้าง
โอ้โห
ดูช้างตอนแรกกะว่าจะไปดูช้างก่อนหรือเปล่า
ก็กะว่าไปดูสองอย่างเลย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวดูช้างเผือกเหรอ
ดูทั้งช้าง นั่นแหละหาช้างเผือกต้องดูในป่า
เนี่ย นี
น่า
ไกลๆหน่อย
่
อ่ะต่อครับพี่
อ่ะ
ก็คือพอไม่ทัน
เอาพอไปดูรถแล้ว อืม
มีพี่คนหนึ่งในกลุ่มนะเขาไปซื้อมาก่อน
ครับ
เราก็เลยต้องไปอ้อนวอนขอเขาบอกพี่ขอผมเหอะผมอยากได้คันเนี้ย
อืม
อืม
พี่เขาก็สักพักตอนแรกเขาก็ไม่ให้บอกพี่ก็อยากได้เหมือนกัน
ครับ
พักเขาก็ รู้สึกว่าเขาจะทำไม่ได้เขาหา
อืม
อะไรไม่ได้ผมก็เลยบอกพี่ให้ผมเถอะเดี๋ยวผมไปแต่งต่อได้
พอจำได้ไหมครับตอนเอามาแรกๆเนี่ยที่มันติดมากับรถเนี่ยมีอะไรบ้าง
สภาพเป็นไงครั้งแรกที่ได้ที่เห็นมาเนี่ย
สภาพเป็นยังไงบ้าง
ก็มีครบคันนะแต่ชิ้นส่วนอะไรก็คือเป็นแบบของรุ่นเก่าอ่ะที่
อ๋อ
มันใช้การแทบจะไม่ได้แล้ว
ใช้การไม่ได้
อ๋อก็คือสตาร์ทไม่ติดตอนมา
สตาร์ทไม่ติดครับ
อุปกรณ์แทบไม่ครบหรืออาจจะแทบไม่มีเลยมีเครื่องเฟรมล้อประมาณนั้น
มีเครื่องเฟรมล้อ fairing ก็
อืม
ครบอยู่แต่สภาพแบบซากอะครับต้องเรียกว่าซาก
อ๋อสามารถปลูกผักได้ว่างั้น
ได้เลยแล้วผักนี่ปลูก
เออภาษาชาวบ้านก็สะระแหน่
สารแหน่เลย
ใช่แล้วครับขึ้นเลยแล้วครับสะระแหน่
ขึ้น <laughs> อ่า
อ่า
เสร็จแล้วผมก็
เล่นสุดแล้วครับ
ค่อยๆมา
ต้องขยับ
ครับ
ทำทีละชิ้นส่วนก็อันดับแรกก็หาเครื่องก่อนก็ศึกษาจากเว็บนี่แหละดูที่พวกญี่ปุ่นเขาทำกันยังไง
อืม อ๋อเครื่องที่ได้มาตัวนี้ก็คือพัง
พังครับ
ทั้ง
เครื่องพังครับ
อ๋อเห็นบอกว่าหาเครื่องก็เลยสงสัยนิดนึงบอกว่ามีมาทุกอย่างแต่ที่มีมาเนี่ยใช้ไม่ได้เลย
คือ ที่มีมาคือใช้ไม่ได้
สักส่วน
สักชิ้นส่วนใช้ไม่ได้เลย
สักชิ้นเลย
ครับใช้ได้คือทะเบียนกับโครง
อืม
อื
คือ
อันดับหาเครื่องก่อนแล้วไงต่อพี่
หาเครื่องหาค่อยๆสะสมอะไรทีละชิ้นทีละชิ้น ตรงนั้นมีตรงโน้นเพื่อนบอกมั่งเราก็ไปเอามาค่อยทีละชิ้น
อืม
อันดับแรกนี่คือหาเครื่องก่อนเลยใช่ไหม
หาเครื่องก่อนเพราะเรา
แล้วเครื่องเนี้ยไปได้ยังไง
ได้ที่เลดบารอนครับ
อ๋อ
เราไปจ้องมองมานานแล้วแหละ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ดูโอเคมันใส่เครื่องรุ่นนี้ได้ศึกษาก่อนแล้วค่อยหารถ
มันตรงรุ่นหรือเปล่าฮะอันนี้เครื่อง
ไม่ตรงครับ
อ๋อ
มันเป็นเครื่องของเขาตระกูลเดียวกันที่ใส่กันได้คือเป็นเครื่องของ
อ่าฮะ
ZRX 1200
แล้วมันยัดใส่
อ๋อ
GPZ 900ได้เหรอ
ได้ครับ
พอดีเป๊ะเลย
พอดีครับพอดีเป๊ะหูหลังนี่ได้กันเลยเพราะว่า แต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกเราเห็นพวกญี่ปุ่นเขาทำกัน
อืม
ญี่ปุ่น
เท่ากับเครื่องตัวนี้ก็จะมีซีซีมากกว่าเครื่องคู่ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีมากกว่าครับเป็นเครื่อง1,200
อืม อ๋อครับ
แล้วตอนไปเอาเนี่ยคือพี่มั่นใจได้ว่าเอามาแล้วใส่ได้มั่นใจได้ไง
ก็เราก็ลองดูก็มันไปวัดด้วยวัดที่หูเครื่องเก่าแล้วก็ไปวัดที่เครื่องที่อยู่ที่เลสด้วยว่าโอเคมันได้กันระยะมันได้กัน
อ๋อคือวัดระยะหูโอเคองศาเดียวกันได้
ยกกลับเลย
แล้วก็จ่ายตังค์ยกกลับเลย
และอันดับต่อไปครับไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยน
อืม
ก็
ชิ้นส่วนที่มันเสียหาย
ได้เครื่องมาก็นานครับต้องสะสมนานเลยรอเลยลด 50% ก็ไปซื้อพวกล้อ
อ๋อต้องรอเวลารถเท่านั้นด้วย
ใช่เพราะงบมาน้อย
<laughs>
เรา
เออ
อ๋อ
ต้องแอบด้วยแอบ
อ่า
สำคัญเลยเรื่องแอบแฟนเนี่ยสำคัญ
แอบใคร
อ๋อผบตร
อ๋ออุ้ยตายพี่อยู่สมาคมนะเนี่ย
เออสมาคม <laughs> เออ
ใช่สมาคมเลยต้องแอบ
อืม
อย่างท่อเงี้ยซื้อมา10,000เงี้ยต้องประมาณ 5,000
อืมใบนี้5,000เองเหรอ
ก็เป็นราคาแบบ กลมๆพูดให้ฟังเฉย
อ๋อจริงๆมีเศษนิดหน่อยอ่า
มันต้องมีเกินมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
ครับ
ก็ค่อยๆมาทีละชิ้นชิ้นระยะเวลาก็ประมาณสัก ปีเศษๆได้
ไปเสร็จ
ถึงเสร็จเป็นรูปแบบนี้
ครับก็คือตอนแรกก็อาจจะแค่วิ่งได้แต่ก็ค่อยๆทยอยของแต่งไปเรื่อยอันนี้ไม่ดีเปลี่ย
โอ้ย อย่างนี้ก็ต้องค่อยๆอดทนรอคอยหรือว่าจริงๆแล้วเราเรียนรู้ที่สนุกกับการค่อยๆสะสมของ
นไปเรื่อย ครับ เรียนรู้ว่าผมชอบ
อืม
ด้วย
อืม
แล้วก็
เอ๊ะ พี่แล้วผมถามจริงแล้ว เครื่องเนี่ยมันใหญ่กว่าเครื่องเดิมเนี่ยพอใส่มิติเครื่องมันได้ไหมมันโอเวอร์ไปไหม
ไม่ครับมันแทบจะเท่าเครื่องเดิมเลย
ถ้าจะเข้าเครื่องเดิมมันคือใส่แล้วมันก็ไม่ได้
คือ
over เกินรถเกินโค้งรถอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ครับคือ
อืม
อ๋อ
เมนกลางเนี่ยมันจะเหมือนกันเลย
อืม
พื้นฐานเดียวกัน
อ
อืม
เครื่อง Z เครื่อง
ืม
GPZ กับเครื่องตัวนี้พื้นฐานเดียวกันหมดอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันเลยดีกว่าตีปะ
อืม ดีครับดีครับ
โอเคครับพี่ไปดูกันครับ
อืม
อย่างที่คุยไว้เมื่อกี้เนี่ยตีนะคือเครื่องอะคาวาเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นฐานตรงนี้มันจะเหมือนกัน
อืม
หมดคือที่เหมือนกันนะมีหลายรุ่นมากเลยนะมีตั้งแต่
อืม
GPZ Pana X
ครับ
อืม
GPZ 900 GPZ
อ
อืม
ืม
750แล้วก็มาZX 11ตัวเก่านะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ZX10 ZX11 ตัวเก่า ZZR 1001เนี่ยพื้นฐานตรงกลางนี้จะเหมือนกันหมดใช้ชิ้น
อืม
อ๋อใช้ที่เดียวกัน
เดียวกันแล้วก็ มารุ่นใหม่แล้วก็ ZRX 1100 1200ไล่มาเรื่อยๆเลย
อืม
ZZR 1200ก็ยังใช้พื้นฐานตัวนี้อยู่
อืม
อืม
ก็คือมันก็ชุดกลางมันจะใส่กันได้หมดแล้วก็พวกชุดฝาอะไรนี่เขาก็จะพัฒนาตามปีของเขาขึ้นมา
อืมนะ
แล้วถามนิดนึงพี่
ครับผม
อะไรดลใจให้พี่ต้องเป็นรุ่นนี้
คือมีเพื่อน
มีคำตอบไหม
มีครับมีเพื่อนอยู่คนชื่อเค
<laughs> อ่า
อืม
เขาเล่นมาก่อนแล้วเขาก็ชอบเอารูปตอนแรกผมขี่ตัวสปอร์ตอยู่
ครับ
ZXR 750เขาก็เอารูปจากญี่ปุ่นมาให้เราดูอยู่นั่นน่ะฝังหัวทุกวันทุกวันในเว็บในกลุ่ม
ครับ อ๋อกรอกเราทุกวันกรอกเราทุกวัน
มันก็สวยดีเนาะแล้วรถมันพอที่จะหารถมีทะเบียนได้ในบ้านเรารุ่นนี้นะ
อืม
ก็อย่างที่เหมือนคุยไปตอนแรกว่าไปหาถึงสุรินทร์อะไรเนี่ยก็เลยโอเคเราก็ไปหามาแล้วค่อยๆสะสมอะไรมาแล้วมันแต่งได้หลากหลายไง
อืม อืม
รุ่นนี้คือจะจับอะไรใส่มันไปก็ได้ไม่รู้จบอ่ะ
อ๋อ
อืม แล้วเนี่ยนอกจากเครื่องที่ไม่ใช่ของมันแล้วมีส่วนอื่นที่ไม่ใช่ของมันด้วยหรือเปล่า
เนี่ย มันเกือบจะทั้งคันเลยอ่ะ
เกือบจะทั้งคันเลยเหรอ
เพื่อนๆเรียกกันแฟรงเก้นอ่ะ
ฟันเก้น
อ๋อ
ฟันเก้นสไตล์เลย
ใช่นั่นแหละ
อืม
แฟรงเก้นสไตล์อ่ะรวมร่างกันอ่ะ
อ
ครับ
เหมือนเอาเศษชิ้นส่วนจากคนนู้นคนนี้มาใส่ให้มันเป็นคันขึ้นมา
ืม แหมฉันอยากรู้ละอย่างเรื่องมาเนี่ยเอาของรุ่นไหนมาใส่พี่
เรือนไม้นี่ของ ZX9 ปี2001
ที่เป็นรถสปอร์ตอะนะ
อืม
ใช่
แล้วมันลงตัวอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับก็
เออ
เหรอ
ดูว่ามันโอเคมันได้อยู่เป็นตระกูลคาวาเหมือนกัน
อืม
มันน่าจะไล่สายไฟเข้ากับชุดไฟนี่ง่ายหน่อย
แล้วมา
เราก็
อ๋อ
ใช้งานได้เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนของเดิมเป๊ะๆเลยไม่เพี้ยนเลย
เลยเอา ไม่เพี้ยนเลยครับ
โอ้
เพราะ
เหรอ
โห
ว่าผมได้มาทั้งหมดเลยทั้งเซ็นเซอร์ความร้อนเซ็นเซอร์ความเร็ว
อ
อืม
อันนี้มันเป็นไมค์ไฟฟ้าเลย
ื ม แล้วมาถึงช่วงแผงคอแล้วเนี่ย
ครับ
เออ รถของเดิมเนี่ยมันเป็น handlebar นี่เหรอพี่เดิมๆมาเนี่ย
ไม่ได้เป็นจับโช้คธรรมดา
มันจับโช้คอ๋อนี่พี่ปาเป็น
ครับผม
handlebar เลย
handlebar เพื่อได้ขับขี่ง่ายหน่อยแล้วมันหนัก
อ๋อ
เข้าใจคิดนะพี่
เออแล้วอย่างดูลักษณะแล้วไม่น่าใช่โช้คมันแน่เลยเอาโช้ค
เอาไม่ใช่ครับอันนี้โช้คของ CBR 900 ครับ
อ๋อ
อ๋อรวมถึงแผงคอด้วย
เพราะว่า แผงคอด้วยครับทั้งโช้คทั้งแผงคอของ CBR 900
โอ้โหเอาของ
อืม
Honda มาใส่
ครับ
รวมร่างกับคาวา
ใช่
เอาแล้ว ตัว handlebar เนี่ยเอาของอะไรมาใส่
Handlebar นี่ก็ handlebar แต่งทั่วไปทรง low
อ๋อทั่วไปใช่ไหม
อืม
ครับ
ไม่ได้ของรุ่นไหนมาใส่เป็นทั่วไป
ใช่ใช่เป็นทั่วไปคือทรง low อ่ะให้ทรงเตี้ยหน่อย
อืม
แต่ดูจากทรงเบรกแล้วไฮเทคเกินรถแน่เลย
ครับเบรกนี่ของ ZX14 ครับ
โอ้โห
อืม
เบรก ZX14 ปั๊มบน ZX14 ปั๊มคลัตช์ก็ ZX14
นี่ดูนี่เสียก่อนเป็นไง
นี่
ประกับเร่งครับ
เล่าประกับ active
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 ครับ
ด้วยคุณโห
แล้วเคยถีบใครหรือยังพี่
ถีบตีนี่แหละ
โอ้ ตายแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าช่วงชุดไฟนี้แน่นอนก็ไม่ใช่ของเดิมแน่เลย
ใช่ครับ
เอาของอะไรมาใส่
อันนี้ ZX10
ใจ10
อืม
04
04
นี่ผมขอถามหน่อย
ครับ
บอกเนี่ยพี่ครับ หม้อน้ำนี่มันใช่ของมันไหมเนี่ยมันใหญ่อลังการมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ของคาวาเหมือนกันแต่เป็น ZXR 400
อุ้ย400ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ โอ้โห
ใช่
โอ้โห
เป็นรุ่นที่ใหญ่มาก
อืม
แทบจะใหญ่ที่สุดในบรรดาละ
ปกติจริงๆแล้วมันมีตัวชุดของ fairing นี่ครอบปิดตรงตัวหม้อน้ำด้วยไม่ใช่เหรอครับตรงนี้
มีครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วมันติดมาน้ำมัน
มันใหญ่
เอา
ใหญ่
ไปอ๋
น้ำมันใหญ่ อ๋อแต่เครื่องได้แต่ว่าน้ำใหญ่มันเลยใส่ไม่ได้ใช่ไหม
อ
ใช่ครับ
อืมผมว่าอาจจะเนื่องด้วยว่าซีซีเครื่องมันเยอะขึ้นก็จะเป็นที่ต้องใช้หม้อน้ำใหญ่เกี่ยวไหมฮะ
เกี่ยวครับ
เกี่ยวเลยใช่ไหมฮะ
เกี่ยว
แล้วพี่แล้วไฟหน้าเนี่ยของเดิมหรือเปล่า
ไม่ใช่อีกแล้วครับ
เอาของยี่รุ่นไหนมาใส่
อันนี้แปลงของรถยนต์ครับ
เอารถยนต์มาใส่
ใช่ซื้อของรถยนต์เห็นมันสวยดีใสดีเราเลยขนาดมันเท่ากันนี่หว่า
เฮ้ย
นี่รถยนต์นะฮะ
เป๊ะเลยเหรอ
ใช่ใช่เป๊ะเลยครับ
ขออนุญาตดูหน่อยพี่โอ้โห
เป๊ะเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
ซื้อที่งานมอเตอร์เอ็กโปนี่แหละครับ400 กว่าบาท
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
มันเข้าได้ไงพอดีเลย
แล้วเข้าไปพอดีเป๊ะ
พอดีเลยไม่ต้องแปลงเลย
มันเท่ากันเลยมันเท่ากันเลยครับ
โอ้โห
อืม
หมายความว่าใคร เอารถยนต์มาแปลงใส่ได้เลย
แสดงพี่เขาเป็นคนกะรูปทรงเก่งนะ
ครับ แน่นอนเนี่ยมองเห็นนี่รู้เลย
ว่า
24 35 36อะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่
เฮ้ยอะไรแล้วนั่นน่ะ
ครับ
แล้วถามนิดนึงตอนนี้คือรถคันนี้ถูกหยิบของรุ่นนั้นรุ่นนี้มาใส่เรื่อง aerodynamic หรือเรื่องการขับขี่นี่ มีผลหรือมันสั่นหรืออะไรไงบ้างไหมครับ
มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะแต่ถามว่า
อืม
จะดีเหมือนของเดิมๆมันเลยไหมที่เขาออกแบบมาทางวิศวกรรมนะไม่ดีเท่าแต่ก็
อ๋อ
ขี่ได้
อื
ไม่อันตรายขี่ได้
ม ไม่ อืม
ก็ความเร็วก็ได้อยู่ก็ผมก็เคยลองก็24มันก็ยังไม่หมดนะแต่ไม่กล้าละ
อืม
ไอพี่
24เลยเหรอพี่
ครับ
โอเค
สองไม่อ่ะสอง
ของแต่งชุดหน้าแล้วมาช่วงกลางมาแล้วอย่างพักเท้าเนี่ย
พักเท้านี่งานสร้างเลยครับ
อืม
สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
เพราะ
ไม่มีขายทั่วไป
ืม
ไม่มีขายครับ
โอ้โห
ต้องไปงอนงอ ช่างลงกลึงต้องนานกว่าจะเขาทำให้เนี่ย
เพราะทำไมมาหาซื้อไม่มีเหรอ
หาซื้อมีแต่มันแพงเหลือเกินนะเราเงินน้อยอ่ะ
อ๋อแล้วหา
อ๋อ
ชุด
ซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่
ตอนนั้นราคาอยู่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ WRS นะประมาณสัก 38,000
แล้วไปจ้างเขาทำยังไงเท่าไหร่
จ้างเสร็จสับเบ็ดเสร็จแล้วก็ 3,000 กว่าบาท
โอ้โห10 เท่า
38,000เนี่ยฟังแล้วเพิ่มอีกนิดเดียวได้รถแล้วนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
แล้ว มาดูสวิงอาร์มหลังเนี่ยมันดูไม่เหมือนของคาวาจะเท่าไหร่นะพี่
อืม
โอ้โหอยากจะบอกสวิงอาร์มนี่ของแบ็คเบิร์ดครับ
แบล็คเบิร์ดฮอนด้า
ฮอนด้า
ใช่ครับ
โอ้โห
เห็นรูปมันสวยดีไงมันใหญ่บึกบึนกว่าของเดิม
อ่า
เฮ้ยแล้วมันใส่กันได้เหรอพี่
อืม
มันต้องแปลงอ่ะ
ต่างเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเอา swing arm เดิมเนี่ยไปเทียบกับของแบ็คเบิร์ดดูสัดส่วนมันใกล้เคียงกัน
อืม
เราก็เลยเอา
โอ้
บางทีเราต้องดูด้วยจะแปลงเนี่ยต้องดูให้มันใกล้เคียงของเดิมนิดนึง
อ
อ
เราถึงจะ
ืม
ืม
แปลงเข้าไปได้
ไอพี่หมีถามเถอะ พี่หมีประกอบรถเองเนี่ยคือพี่หมีเป็นช่างมาอยู่แล้วเหรอทำอาชีพช่างอยู่แล้วเหรอ
ไม่เป็นครับชอบ
ชอบด้วยความชอบ
ใจรักอย่างเดียวเลย
เออคือช่างเนี่ยไม่ได้เรียนมาด้วย
ไม่ได้เรียนครับครูพักรักจำค่อยๆทำไปเรื่อย
หรือว่า
ศึกษาด้วยตัวเอง
ๆครับศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็แอบไปถามเขามั่ง
ไปถามเขามา
คำว่าช่างเนี่ยมันมาพร้อมกับคันเนี้ย
มันก็มีตั้งแต่คันแรกมาละหลายคันละ
อ๋อผมนึกว่ามาเกิดคำว่าช่างเพราะคันนี้
อืมแล้วผมก็เป็นช่างนะเนี่ย
ช่างอะไร
<laughs> จ้างอะไรอ่ะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
โอ้โห
เอาอีกแล้วเป็นไงล่ะ
ทำไมล่ะเอากันเองเลยล่ะ
เออ
เอากันเลย
โอ้โหคือพี่หมีแบบศึกษาด้วยตัวเองทำตอนนี้ทำได้ถึงขนาดไหนแล้วจากการศึกษาด้วยตัวเอง
ทำได้ทั้งหมดยกเว้นทำสี
อืม อื
โอ้โห
ม
กับงานกึง
งานกึ่ง
เพราะเราไม่มีแท่นถ้ามีแท่นอาจจะกึงได้ก็ได้
อ๋อ ก็ถือว่าคันนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองมาตลอด
ครับ
อ๋อ
โอ้โห
ถ้ามีแท่นอาจจะทำเองได้นะกึง
อืมก็ว่าเป็นความภูมิใจของพี่หมีเลยที่คันนี้มัน limited edition เลยเฉพาะเลย
ใช่ไม่มีใครเหมือน
อืม
ใช่ ใครจะเหมือนเรื่องคมยาแล้วล่ะ
พูดไปหาว่าโม้อีกเอาฮายามาแลกเลยยังไม่เอาเลย
นั่น
อุ้ย
จริงๆ
ไหนๆก็ถามเรื่องรถหมดละถามนิดนึงพี่ พาเจ้าคันเก่งคันนี้ออกทริปไกลสุดที่ไหนครับ
ไป
จริงดิพี่โอ้โหไกลมากเลยนะอ๋อยัง
โอ้ยังเลยยังพะเยาครับ
เอาพะเยาอ๋อ
ไปถึงพะเยามาแล้ว
อืม
จะไปให้ถึงเชียงรายแต่พอดีคนซ้อนเขาไม่ไหวละ
อ๋อเป็นผู้หญิงผู้ชายครับคุณซ้อน
โอ้ต้องเป็นผู้หญิงสิครับ
อ๋อ
นี่ นะครับท่านผู้ชมแขกรับเชิญเราครับด้วยความที่รักนะครับอยากจะประกอบรถตัวเองเลยสร้างมาเป็นคันด้วยตัวเองเป็นความภูมิใจของเขาเลย
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณพี่หมีมากเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ ช่วงหน้านะครับหมอมอไซค์
ไปดูกันเลยครับ